สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็SAF LIVEของเรานะคะก็ได้ดำเนินการมาถึงตอนที่ช่วยเหลือชุมชนนะคะกับศูนย์ความเป็นเลิศนะคะเพื่อที่จะ ทำให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะสามารถที่จะ go inter นะคะแล้วก็สามารถที่จะได้รับตราผลิตสินค้านะคะวันนี้นะคะอาจารย์ก็ พานะคะทุกท่านเนี่ยมาติดตามกับการ ขอนะคะเลขสถานที่ผลิตอาหารที่ไม่เข้าข่ายโรงงานนะคะอันนี้ก็เขาต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับ ผู้ประกอบการนะคะรัฐวิสาหกิจเนาะที่ได้เข้าร่วมโครงการกับเรานะคะแล้ววันนี้เป็นเวลาเกือบ2 ปีละเราก็ในที่สุดนะคะเราก็ดำเนินการขอนะคะหมายเลขสถานที่ผู้ผลิตอาหารได้และต่อไปเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ ข้าวที่มีเลขอย.
ค่ะ
รับรองรับประกัน13 หลักอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ได้มาสดๆร้อนๆเลยเราก็เลยอยากจะ ให้ ขอคำเรียกว่าขอถามความรู้สึกของวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะที่รู้สึกยังไงบ้างคะที่2 ปีเนี้ยโอ้โหทำงานกันมากว่าจะปรับปรุงสถานที่ผลิต ข้าวนะคะ เกษตรอินทรีย์ของเรานะคะจนกระทั่งได้รับ ใบเลขสถานที่ผลิตแห่งนี้นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะเดี๋ยวถามพี่อาลีก่อน
ค่ะ ดีใจค่ะ เพราะว่าเราได้ดำเนินการมาตั้งแต่การขั้นตอนการที่ว่าปลูก ขั้นตอนแปรรูปเป็นจนถึงห้องเก็บบรรจุภัณฑ์ในตรงนี้เพื่อได้เป็น หลักฐานหรือว่าคุณภาพที่แน่นอนค่ะ
โอ้แล้วหลังจากนั้นแล้วเรามีแผนพี่สุชาตินะคะเรามีแผนที่จะผลิตข้าวให้ได้รับเลขอย.สักกี่ผลิตภัณฑ์ดีคะพี่
ก็ผมคิดว่าก็ประมาณสัก สามผลิตภัณฑ์
มีข้าวอะไรบ้างคะที่น่าจะขึ้นได้
ก็มีข้าว อบกระทุ่ม ข้าว สังหยดข้าวไรเบอรี่
นะคะต่อไปเราก็จะได้มีผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะที่มีเลขอย.นะคะต้องเดี๋ยวก็ต้องขอชมเชยนิดนึงเนาะก็ในนามของวิสาหกิจชุมชนเรียกได้ว่าก็ต้องทำงานนะคะมี หลายครัวเรือน นะคะเข้ามาอยู่ในสมาชิก ของวิสาหกิจชุมชนเพราะฉะนั้นเลขที่ได้มาเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันแหละ ของวิสาหกิจชุมชนเองนะคะทีนี้พอหลังจากที่เราได้รับใบรับรองนี้แล้วคาดว่านะคะของวิสาหกิจชุมชนมีแผนที่จะนำข้าวไปจำหน่ายที่ใดได้บ้างที่พอได้หลังจากได้รับประกันละว่าเป็นข้าวที่แพ็คอย่างเรียกว่าถูกสุขลักษณะ นะคะ
ค่ะในส่วนนี้ข้าวของวิสาหกิจเราค่ะคือได้จำหน่าย โดยทางออนไลน์ในที่ชุมชนหรือเปิดบูธที่ว่าทางรายการกำหนดให้ตอนนี้ก็คือเราก็ได้ดำเนินการไปด้วยดีเลยค่ะ
นะคะก็คิดว่าน่าจะ ได้รับประโยชน์นะคะแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับชุมชนบอกสถานที่นิดนึงว่าถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
อยากจะไปซื้อข้าวที่มีเลขรับรองเนี่ยไปที่ไหนคะ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
ไปถือวิสาหกิจชุมชนผลิตข้าว บ้านอ่าวเคียนแต่ก็ บ้านเลขที่87/2 หมู่ 7 ตำบลเชียงเมานครศรีธรรมราชค่ะ
นะคะอยู่ที่ปากพนังของเรานี่เองนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะออเดอร์นะคะสั่งกันเข้ามาได้เพราะว่าเป็นข้าวที่ต่อไปก็จะมีเลขใบรับรองแล้วเรียบร้อยนะคะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทีมงานแล้วก็ขอขอบคุณโครงการวิจัยดีๆนะคะที่ทำให้สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเรานะคะได้ลงมานะคะแล้วก็ได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับชุมชนนะคะก็ขอขอบคุณทุนวิจัยจากสกวนะคะวชนะคะที่สนับสนุนเราเต็มที่เลยนะคะก็ติดตามกันใหม่ในตอนหน้านะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะสำหรับวิสาหกิจชุมชนที่ฟังอยู่หรือว่า กลุ่มเกษตรกรนะคะแม่บ้านที่สนใจนะคะในการที่จะพัฒนาหรือว่าจะ ทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวเองได้รับมาตรฐานนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมน้ำมันหอมระเหยสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารนะคะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์หรือสามารถนะคะอีเมลแล้วก็ Facebook กันเข้ามาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ